ดีครับวันนี้เรา
BG เนี่ย BG 15
มาอยู่บ่อปลานะครับ นี่ครับ นี่ครับน้องครับกำลังครับ
ดู BG 15
นี่ BG 15นะครับ ตอนนี้
โอ้โหขึ้นมาแล้ว
โอ้ลากขึ้นมาเลยลากขึ้นมาเลยไม่รู้โอ้ปลายี่สกครับ
โอ้
โอ้นี่ได้ยี่สก
ร้อยลากขึ้นมาเลย
นี่ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
ขาวไป ลองไปชั่งดูว่าเซ็ง
หนึ่งแต้มครับลองไปชั่งดูนะครับ
บอกแล้วมันอยู่ที่เหยื่อ
แล้วมาแล้ว โอ้ ไม่นึกว่าเหยื่อหมดแล้วนะเนี่ยโอ้ สุดยอดแท้
เจอปลาร้าเข้าไป
เหยื่อสุด
อะไรที่คนกินใส่หมดเลย
ปลาละ
ดูดิ
นี่นะครับพี่น้องครับ
โลนึงพอดี
115 1พอดี
1 โลพอดีเลยครับตัวนี้
เอารวมกันไหมล่ะรวมกันไหมสามตัวรวมได้ไหม สามตัวรวมได้ไหม
เอาตัวเป็นตัวสิ
สุดยอดแล้ว
นี่เอาให้พี่เขาเนี่ย เข้ามา3 คัน
ได้ไปสองอันนี้เราจะขาดทุนเลย
เออพอไม่เอาไว้นี่แหละ
ฮะ
ได้ไปสองอันนี้
ให้แค่นั้นแหละพอ
นี่ครับ เอ๊ะเสียงใครเนาะหลอนๆอีกแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้เล่นอะไร
มันเกี่ยวค่อยตรงนี้
โอ้
ร้อนกันต่อ
หลอนอยู่นึกว่าจะเอาอีก นึกว่าจะเอาอีกแล้ว ครับก็เมื่อกี้
เอ้าคันนี้ทำไมไม่ตีอ่ะ
ยี่สกครับขึ้นไปแล้วครับ
เหยื่อหมด
หนึ่งตัวครับตัว1 โลครับ นี่ครับในกระชัง
เอาเนี่ยดูเลยเนี่ย
นี่ครับในกระชังนี่ครับอันนี้2 โล 6 2 โล 6 ขีดครับยี่สกนี่ครับนอนพัง
มันหาคิดวิธีแนวหาเงินแบบแปลกๆใหม่ๆนะไอ้เชิงอ่ะ
นอนนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้ถ้ามันมียูทูบเบอร์เดมันไอ้นี่เลยนะ
เนี่ย อันนี้
เนี่ย
โลกับ6 ขีดนะครับ อันนี้2 โลกับ6 ขีดครับตัวนี้
มันได้แบบเนี้ย
นี่ครับ นี่ครับ บ่อตกปลาครับ หนุ่ยเล็กฟิชชิ่งครับนี่ครับนี่ครับอันนี้พี่เล็กครับ นี่ครับบ่อตกปลาครับอยู่
เฮ้ยขอแอคหน่อย
ไหนครับนี่แนะนำหน่อยบ่อตกปลาอยู่ไหน
ศรีนตา5ครับ
สีตา5ครับ
มีให้วิทย์ทุกวันนะฮะ
search ใน Google เลยเนาะ
search ไปเลย
search ไปเลยนะครับ
เจอเลยครับ เฮ้ย อันนี้ของใครเอ่ย
เนี่ยอ๋อปล่อยครับโอ้ ปล่อยลงคืนสู่บ่อครับ
คืนธรรมชาติครับ
<laughs> ตัวเมื่อกี้เลยครับไอตัวละโลนะครับที่ช่างอย่างเงี้ย ครับ
เอาปล่อยวะ โอ้ไม่เอาให้พี่เขา
ปล่อยครับ
ขอยืมที่ตัก
ฮะ วิทย์แล้ววิทย์ขึ้นมาแล้ว วิทย์ขึ้นมาแล้วครับทางนู้นวิทย์ขึ้นมาแล้วครับ
ว่า ไปดิ
ไปวิ่งเลย
เอากระช่างนี่ใส่ โอ้ยขาดไปเอากระช่างไม่ปล่อย
นี่ครับวิทย์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับนู่นครับ มุมบ่อครับ
กินต่อเนื่องอะนะ
กิน <laughs> โน่นโน่นน้ำบานเลยครับโอ้
พี่สวายอ่ะ
ถวายเหรอโอ้ นี่ครับโอ้โหตีน้ำตีน้ำตีน้ำบานเลยครับ โอ้ นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับโอ้ขึ้นนี่นี่ครับ โอ้ สุดยอดเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> นู่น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  สวายเนาะ หลังดำดำ สวิงก็ไม่ค่อยสมนะ
ใช่วิ่ง ใจละ
นี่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 โอ้นี่นี่โอ้ ตักหน้าตักหน้าอย่าไปตักหลังตักข้างไม่ได้ตักหน้าอย่างเดียว ต้องดักหน้าอย่างเดียว
ได้ปะ
นี่นี่นี่ตักหน้าตักหน้าตักหน้า นั่นแล้วเอ้าเอาเอ้า เออสวิง กลัวไม่อยู่สวิง โอ้สวายเลยครับ โอ้นี่ครับประมาณสักประมาณ2 โลได้อยู่ ครับประมาณไซส์ประมาณ2 2 2 2 2
17ผมว่า2 กว่า
ได้
7 ถึง 8เนี่ย
มา3 คันเขาบอกให้6 โล
เกิน
มา3 คันเขาบอกให้6 โลไง
เกินไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของ เรามาชั่งดูก็ได้ครับเรามาชั่ง ครับเดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับว่าตัวนี้มันจะอยู่ที่ กี่กิโลนะครับ ประมาณ2 โลกว่าๆได้2-3 โลเลยครับ
27
น่าจะได้เนาะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ แต่ปลาเดี๋ยวช่วงนี้มันจะกินปลาสวายอ่ะ บ่อเนี่ย
มันจะเมื่อยอยู่ดิ
ช่วงเย็นมันจะมานี้แหละเนี่ยเย็นๆเนี่ยจะเป็นงี้แหละมันจะกินปลาใหญ่มันจะกินดี ปลาสวายอะไรพวกนี้มันจะ <laughs> มันดิ ตรงนี้จะเกินก็ปล่อย
ปล่อยถ้าเกิน
ถ้าเราไม่กินนะถ้าเรากินแล้วก็ช่างออกแค่นั้น <laughs> สนุกสนุก มาแล้วครับมาแล้วมอบตัวแล้ว
โอ้
มอบตัวแล้วหวายหวาย
วันนี้เลยนะครับสบายครับผม
หวาย
ตัวแรกของวันนี้ครับสวายออกครับ
โอ
โลครึ่งได้ไม่อยู่
้
3 โลครึ่งไม่อยู่ครับ
2 โล6
26
26 26ครับ2 โล 6 ขีดครับโอเค สุดยอดครับ
วันนั้นเราก็ได้ตัวขนาดนี้ไป
2 โล 8นะ
2 โล 6
2 โล 6
2 โล 6 ขีด เท่าตอนนี้เลย
กินหรือยัง
ปลายี่สกตอนนี้2 โล 6 ขีด
พี่
นั่นแหละเท่ากันเลย
พี่ให้ฟรีไปพี่อย่าห้าเอาคืนนะ ไม่เอาคืนนะให้ช่างออกนะไอ้นี่นะ
เป็นไงเป็นไง
อืม
เอาผมให้เลยเนี่ย
3,000 ก็6
สุดยอดครับ ก็ ปลากำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตอนเย็นนะครับ พวกปลาหนังกำลังจะติดนะครับตอนนี้ กลางวันเช้าตอนเช้าปลานิล ปลายี่สกครับ ปลาสวายเพิ่งจะออกแค่ตัวเดียวครับเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30ครับ 6:30โดยประมาณนะครับ 6 โมงเย็น 6:30 6:40เนี่ย ก็ สวายเพิ่งออกตัวแรกเลยครับวันนี้ของบ่อ2 โล 6 ขีดนะครับเมื่อกี้ก็
ไม่ได้เสียค่าออกพี่
ยี่สกก็ออกหลายตัวครับ
ไม่ได้เสียค่าออก
ยี่สกออกหลายตัวแล้วปลานิลออก เยอะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้านะครับ
มีคนเอาไหมเนี่ยมีคนเอาไหม
ไม่เอาครับไม่เอา
โทรหาพี่โน้ตดิพี่โน้ตโลละ70พี่เอาออกไหมบอกว่างั้นน่ะ
เท่าไหร่กิโล
<laughs>
3 โล
2 โล 6 ขีด2 โล 6 ขีด เมื่อกี้ชั่งกับเขา
2 โล 6 ชั่งไปแล้ว
2 โล 6ชั่งแล้ว2 โล 6 ขีด
2 โล 6
2โล 6
อันนี้ ลูกค้าไม่เอานะครับ
ลูกค้าไม่เอาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ <laughs> ปล่อยคืนสู่บ่อครับ เอาใหม่เอาใหม่เอายี่สกเอายี่สกทีนี้เอายี่สก ไปแล้ว
ว่า อันเนี้ยทำง่ายกว่ายี่สุกอีกนะ
ไม่ค่อยกินกันนะ
เอาเหรอ
ไปแล้วครับไปแล้วปล่อยแล้วครับ คืนสู่บ่อครับเป็นปูเข้าบ่อต่อ
เชฟต้องรู้ว่าเนี่ยเชฟต้องทำความเข้าใจด้วยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าตกมืดเมื่อไหร่เนี่ย
ปลาสวาย
งานเข้าเลย
ปลาสวาย
ถูก
<laughs> ใช่ไง
มืดเนี่ยปุ๊บ
ตอนนี้งานเข้ากูกดไม่ได้
ปลาสวายจะเล่นแล้วตอนเนี้ย
กูยังเพชร
ครับ
บอกเลยถ้าตก
กดอยู่
<laughs>
เหลืออยู่ก่อนหนึ่งนี่ตกได้เวลา
สุดยอดครับคือว่าบรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้ก็ ใกล้ๆทุ่มแล้วครับ ก็เป็นหน้าร้อนก็ตะวันอาจจะ ยังไม่มืดดีนะครับก็ วันนี้ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับพี่น้องครับ ครับ
นี่แหละบรรยากาศ